เอาเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eye The horror game นะผมเป็นเกมตาเกมสยองขวัญนะฮะก็คือวันนี้เราจะมาเล่นเกมสยองขวัญสยองขวัญให้ดูกันเลยนะฮะหลายคนอาจท้าผมนะผมว่าให้ผมเล่นเกมสยองขวัญแบบนี้นะฮะผมก็คือ Eye นั่นเองนะฮะวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะผมผมมาเล่นกับใครบ้างครับคนแรกนะฮะ
น้องแก้วค่ะ
โอเคน้องแก้ว
น้องแกงครับ
น้องเก้งด้วยนะฮะผม
แล้วก็พี่ไอด้วย
ใช่ครับผมพี่ไอซ์ด้วยนะครับผมโอเคเราไปเข้าไปดูในเกมกันเลยนะฮะหลายคนบอกว่ามันหลอนหลอนจริงๆนะผมแต่ตอนนี้เวลาประมาณ สี่ทุ่มแล้วนะฮะ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะผม โอเคเราจะมาเล่นกันนะฮะ
พี่ไอหนูง่วงนอน
กำลังโหลดเข้าไปแล้วนะฮะผมโอเค โหลดอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ถือเป็นเกมที่ถือว่าหลอนมากเลยนะครับน้องแก้วเนาะ น้องแก้วก็เล่นด้วยกันเลยนะฮะ โอเค นะฮะเข้ามาก็อยู่ในห้องอยู่ห้องหนึ่งนะครับผม โอเคตอนนี้ ผมขยับทุกอย่างแล้วนะฮะ
อืม
ลมนิด มีเสียงลมนิดหน่อยนะครับผมโอ้โหมืดมืดเดี๋ยวขอตั้งตั้งค่าก่อนนะฮะ ขอตั้งโอเคให้มันขยับได้แบบฉับไวแล้วก็ความสว่างขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ โอเคไม่ถึงกับสว่างมากนะผมเดี๋ยวทุกคนมองไม่เห็นนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ตู้นี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะฮะ โอเค โอเคโอเคไม่ถึงกับหมดนะครับผมโอเคเรียบร้อย มีเสียงลมด้วยนะครับ ขอให้เราดูในแมปนะฮะผมโอเคในแมป ไม่มีอะไรนะฮะโอเค ออกออกออก เราจะมาเช็คห้องก่อนนะฮะผม เฮ้ย มีรูปนะฮะ ไป มีนาฬิกานะครับ ซึ่งในแผนที่ก็ถูกต้องเป๊ะเลยนะฮะ โอเคเราจะมาฟาร์มทางนี้ก่อนเลยนะครับ ฟาร์มนะฮะ หลายคนบอกว่าผมไม่ชนะแน่นอนฮะมาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่า โอเคได้เรียบร้อยนะฮะ คีย์กุญแจไม่มีวะ
เมื่อกี้พี่ก็เอาไปแล้ว
โอเคแล้วดู
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เอาไปแล้วนุ
ครับผมพี่เอาไปแล้ว โอเคในนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ ห้องนี้เราเข้าแล้วนะครับผมเรามาเข้าห้องนี้กันเลยนะครับ โอ้ยมันบังคับยากนะฮะ เสียอย่างเดียวครับบังคับยากจริงๆนะฮะ โอเค ไป อ่าเรียบร้อยสองอัน ตอนนี้ก็
หนูเห็นเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่
สามแล้วนะครับ
นี่นี่นี่ เห็นสีดำๆเลย
ไม่ใช่นี่มันเป็นพื้นเฉยๆ
นี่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 มาฝั่งนี้เมื่อกี้ หนูเห็นนี่ อยู่ตรงนี้เออ แล้วนี่อันนี้คืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ตามตรงนี้ตามซอกตามมุมไม่มีนะครับ เรามาดูข้างกำแพงนะฮะ กำแพงกำแพง มีว่ามีตาพิเศษหรือเปล่านะผมตาสยองขวัญนะฮะ ซึ่งเกมนี้น่าจะเป็นเกมแมปใหญ่แน่นอนนะครับผม โอเคตรงนี้เราหาหมดแล้วไม่เจออะไรนะครับ ออกออกประตูออกก็ออกยากเหมือนกันนะฮะ โอเคเข้านี้เลย
นั่นห้องอะไรนั่น
เข้าประตูเข้ายากจริงๆนะฮะ มีเปียโนด้วยนะฮะเล่นเปียโนได้เปล่าไม่น่าจะได้นะครับ เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนผีกำลังจะมานะฮะ เราสังเกตได้ง่ายๆเลยนะผมถ้าสมมติ พวกเตาอะไรมันขยับอะไรได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียงของเราเป็นเหมือนกับเสียงแบบถอนหายใจแรงๆอะไรประมาณนี้แปลว่าผีเรากำลังจะมานะฮะโอเคเราเจอตา เรียบร้อยครับผมได้มาหนึ่งอัน ตาวิเศษนะฮะ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่ใช่ไม่เกี่ยว โอเคออกมาโอเคห้องนี้ห้องสุดท้าย ไป โอเคในนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะกล่องนี้ก็ โอเคได้มาหนึ่งอัน โอเคขอปรับแป๊บนึงนะฮะอาจจะไวเกินไปโอเคประมาณนี้ โอเคกำลังพอดีพอเหมาะ พอสมนะฮะ มีรอยเลือดด้วยโอเคมีตาด้วยนะฮะเรียบร้อย เสียงครับ น่าจะเป็นผีมานะฮะ ถ้ามีอะไรขยับได้แปลว่าผีกำลังผ่านหน้าห้องนะครับ แต่เกมนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นผีสักเท่าไหร่นะฮะ แต่น่ากลัวจริงหลอนโคตรเลยนะฮะเหมือนกระสืออะ อย่างนั้นแหละยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ โอเคห้าอันแล้วนะครับ ตรงนี้เราสำรวจมาหมดแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผีผีเฮ้ยตกใจว่ะผีมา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  วิ่ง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 เข้าในห้องดิไอ้ห่า ปิดประตูเออ ตายแล้ว โอ้โห นั่นไงหลบหลบ เฮ้ย น่ากลัวว่ะแต่เราแต่เรายังไม่ได้เห็นนะฮะ หลอนว่ะ
ตา
อุ้ยหลอนจริงเนาะน้องแก้วเนาะคือแบบมันเป็นเกมเกี่ยวกับสยองขวัญจริงๆเลยนะฮะ ซึ่งเราหนีผีนะครับผม เอาตัว
เมื่อกี้หนูเห็นตาตอนพี่บอกว่าเห็นผีเห็นผี
ไปไปเลยฮะผีมันไปแล้วเมื่อกี้
หนูเห็นตา
โอเคมีกำลังพี่กำลังจะมาเอาไง
นี่
เฮ้ยเสียงมาอีกแล้วเสียงลมมาอีกแล้ว เฮ้ยผีเลยเฮียนั่นไงนั่นไงตัวตัวมันลอยได้ด้วยเฮีย โอ้โหมีเสียงอีกแม่งโคตรหลอนว่ะ เข้าไปในห้องดีเออนั่นแหละ ขนลุกเว้ยเล่นคนเดียวนี่กูหลอนตายเลยเนี่ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา ยังอยู่ฮะยังอยู่หน้าห้องอยู่นะครับ ยังอยู่อีกนะฮะ ดูดิ โอ้ยน่ากลัวว่ะ โคตรๆเลยนะฮะ ผีตอนนั้นก็ยังไม่ไปไหนเลยนะผมยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่เฝ้าตรงนั้นอยู่นะฮะหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะลอยได้เหมือนกระสือเลยนะครับ แล้วเสียงของมันอ่ะมันหลอนจริงอ่ะเสียงเงื้ออะไรของมันเนี่ย ไปยังวะ อยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้ ไปเหอะกูจะได้ไปข้างนอก เอออย่างนั้นแหละ มีเสียงอย่างนี้แล้วขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ ขออย่าได้มีอะไรนะเว้ย ไปด้านซ้ายก่อนนะครับ เฮ้ย เสียงอีกแล้ว เสียงมันอีกแล้วเสียงมันอีกแล้ว แต่มันบอกว่าเรายังยังไม่ต้องวิ่ง เฮีย
ไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่น
ไม่เล่นแล้วใช่ไหม
ไม่อยากเล่น
นั่ง
ไม่อยากเล่น
ไม่อยากเล่นแล้วใช่ไหม
ไม่ ง่วงนอนแล้ว
โอเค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 มา
ไม่อยากเล่น
มา โอเคนะครับ
หนูเล่นเกมกัน
โอเคนะครับผมก็ part แรกก็จบไปแล้วนะครับผมอย่าลืมติดติดตาม part สองนะฮะแน่นอนครับ part สอง ต้องสำเร็จแน่นอนนะฮะโอเคนะครับเราเจอกันนะฮะ